สวัสดีครับ ผมบูม ซี เค Fish นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วก็ สาธิต ให้ดูคอนโดกุ้งนะครับ ผ่านมา จะสองอาทิตย์แล้วครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติ นะครับ ก็วันนี้จะมาดูตัว ตัวนี้นะครับ ตัวระดับน้ำเนี่ยครับ ตอนน้ำเต็ม นี่ชั้นสองนะครับ น้ำหยด ก็อันนี้ก็ที่ที่จริงผมทำมาสองแถวนะครับ แถวละห้าแต่ว่าด้วยชั้นวางมันจุได้แค่นี้นะครับ ไม่ได้ซื้อตัว ชั้นเหล็กมา ก็นี่นะครับตัวนี้มาดู ท่อ ท่อพอน้ำล้นนะครับ พอน้ำล้นมาตรงนี้มันก็ลงด้านล่าง ข้างใต้ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ เนี่ย ก็เจาะ โดยใช้สว่านหัวซอนะครับ เจาะจะได้แบบนี้มา โดยที่ จะมีตัวหนึ่งฝาครอบ โดยก็อ้างอิงมาจากในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มที่เขาทำกัน ก็ลองทำดูหลายสูตรนะครับ ตัวนี้ <coughs> เนี่ย ปาด ปาดจะไม่เท่ากัน ผมทำหลายๆตัวมาเพื่อจะทดสอบดูว่าอันไหนที่ว่าสามารถดูด พวกเศษอาหารหรือว่าเศษขี้กุ้งได้ดีนะครับ เนี่ย โดยใช้เครื่องตักนะครับ ใส่ใบเจียเข้าไปแล้วก็ปาดเนี่ยฮะ ปาดปุ๊บ ทำไปเล็กๆก็เนี่ย มีแตกอะไรมั่ง แต่พอสักพักก็เนี่ยรูปแบบนี้นะครับ ที่ผมใช้โอเคสุดก็น่าจะแบบกลางนะฮะ ตัวนี้ครับแบบกลาง ดูดได้นะครับ ให้ดู มืด นี่ครับพวกเศษอะไรจะลงไปด้วย ฝาครอบพอน้ำ จากการทำงาน นี่นะครับ ปุ๊บปกติน้ำล้นนะครับ ขึ้นด้านบนแล้วก็ลงมาด้านนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาตัวนี้ไปครอบปุ๊บ จากน้ำที่ว่ามันเข้าผิวบนนะครับ ผิวบนตรงนี้ มันก็เข้า ด้านใต้ของไอ้ตัวนี้ พอเข้าด้านใต้พวกเศษอาหารที่อยู่ตามตามพื้นนี่ครับ พื้นกล่องพวกนี้ มันก็เข้ามาด้านบนด้วยจากการทำงาน ส่วนข้างล่างก็ตรงนี้นะครับ ก็เข้าสู่ท่อระบาย ชั้นบนเราจะวางท่อเนี่ย ท่อความยาวประมาณนี้ เพื่อให้น้ำลงมา พอดีสร้างออกซิเจนไปในตัว มาตรฐาน ชั้นวางนะครับ ชั้นวางสองอัน นี่ครับ เข้าระบบกรองครับ พอน้ำทิ้งระบบกรอง แล้วก็ในระบบกรองจะมีออก ด้วย สร้างออกเพิ่มเติมเพื่อนี้ที่ว่า เผื่อปลั๊กเจ๊งนะครับปลั๊กไอตัวปั๊มข้างในนะครับตัวปั๊ม ตัวนี้ สามารถทุกคนสามารถทำได้ครับ ราคาก็ไม่แพง ส่วนรายละเอียดอุปกรณ์ผมก็แชร์ไว้ในเพจแล้วนะครับ เพจ BOOMz Crayfish เข้าไปดูกันได้ นอกจากนี้ที่ผมเลี้ยงด้วยจะมีกล่องพวกกล่องเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นกล่อง กล่องโยเกิร์ตนะครับ ขนาดห้าลิตร ไปด้วย โดยก็วางหัวออกไว้แต่ละอัน เนี่ย หัวออก แล้วก็มีดู ด้วย ประกอบด้วยหลายๆอย่างผสมกันนะครับ เราเลือกว่า เลือกทำเองวัสดุหาง่ายครับ เพราะกุ้งพวกนี้ ส่วนใหญ่ผมเนี่ยเป็นหลักตอนนี้ก็เป็นกุ้งกล้ามแดงเป็นหลัก แล้วก็มีเสริมเพิ่มเติมจะมาเป็นพวกโกนนะครับกำลัง ศึกษาอยู่ด้วย ผมแนะนำท่านใดที่จะทำนะครับ ให้วัดขนาดของเหล็ก แล้วก็ที่ตั้งชั้น ขนาดเป๊ะนะครับ เพื่อจะได้เรามันจะได้เจาะนะครับ เจาะหัวติดหัวพวกนี้ครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมประกอบมา ก่อนแล้วค่อยมาวัดตัวชั้นวางนะครับ มันรับขั้นตอนไปหน่อยทำให้ต้องทำนี่ฮะ ทำที่ น้ำลงเนี่ยฮะ มันเฉียงๆหน่อย ครับผม ก็ติดตามได้ที่กลุ่ม ซี เค Fit แล้วก็ช่อง Facebook นะครับ BOOm Channel นะครับ ผมสร้างเพจลิสต์กุ้งกล้ามแดงไว้แล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ